สุวรรณองคมนตรี ท่านศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุล ชัยรุ่งเรือง เลขานุการรัฐมนตรีว่าการ และโฆษกกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศรีวิไล ปลัดกระทรวงการอุดม วิจัยและนวัตกรรม ท่านผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และต้องขอต้อนรับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 11 สถาบันนะครับ ท่านรองอธิการบดี ท่านผู้บริหารหน่วยงาน ท่านนักวิจัย สื่อมวลชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมทัชกร หงส์วิไลขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และมหาวิทยาลัยราชภัฏ 11 สถาบัน วิศวกรสังคมสร้างชุมชนเข้มแข็งด้วยวิจัยและนวัตกรรมครับท่านผู้มีเกียรติครับเป็นที่ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือว่าวช.ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนั้น ก็มีภารกิจสำคัญในการให้ทุนวิจัยและนวัตกรรมครับรวมถึงเป็นการส่งเสริมการถ่ายทอดความรู้เพื่อใช้ประโยชน์ในการส่งเสริม และการสนับสนุนพัฒนาบุคลากรด้านวิจัยและนวัตกรรม โดยมีเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาประเทศ และแก้ไขปัญหาสำคัญ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้วยวิจัยและงานนวัตกรรมต่างๆนะครับ โดยได้มีการพิจารณาว่ากระบวนการทางวิศวกรสังคมนั้นก็เป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญ ในการบ่มเพาะและพัฒนาบุคลากรของสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ ให้มีความพร้อมที่จะเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศ พร้อมกับการนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมต่างๆเนี่ยนะครับมาร่วมเป็นเครื่องมือในการดำเนินงาน ทางด้านของวช.นั้นจึงได้มีจัดให้มีพิธีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ 11 สถาบันในวันนี้นะครับ โดยการจัดงานในครั้งนี้ก็เป็นในรูปแบบของออนไลน์ผ่าน video conference หรือว่าระบบ Zoom Meeting นั่นเองครับ ในสถานการณ์ของโควิด -19 แบบนี้เพื่อให้ทุกท่านนั้นสามารถได้รับทราบข้อมูลแล้วก็ข่าวสารต่างๆ ที่จัดโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอวนั่นเองนะครับ ในลำดับแรกนี้นะครับ ผมต้องขอนำทุกท่านครับเข้าสู่ในพิธีลงนามอย่างเป็นทางการนะครับ โดยต้องขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ เป็นผู้กล่าวรายงานแนวทางการขับเคลื่อนโครงการบ่มเพาะเพื่อเพิ่มศักยภาพการพัฒนาเชิงพื้นที่ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ขอเรียนเชิญดร.วิภารัตน์ ดีอ่องครับ
กราบเรียนท่านองคมนตรีพลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ท่านศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ ท่านปลัดกระทรวงการศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ศรีฤกษ์ ทรงศรีวิไล ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ท่านนักวิจัยและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ภายใต้กระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ขอกราบพระคุณท่านองคมนตรี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ วิศวกรสังคม สร้างชุมชนเข้มแข็งด้วยวิจัยนวัตกรรมระหว่างวช.และมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 10 แห่งในวันนี้ วช.ภายใต้กระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์วิทยากรรม มีภารกิจสำคัญในการบริหารจัดการทุนวิจัยนวัตกรรม ให้กับหน่วยงานระบบวิจัย ในประเด็นสำคัญของประเทศ ทั้งด้านวิทยาศาสตร์สังคมมนุษย์ รวมทั้งสหสาขาวิชาการ โดยมุ่งเน้นการสร้างผลงานวิจัย การพัฒนาบุคลากร ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์และแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที ทั้งในเชิงวิชาการ เศรษฐกิจ สังคม ชุมชน และเชิงนโยบาย เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาสำคัญของประเทศ ซึ่งวช.ได้พิจารณาว่ากระบวนการวิศวกรสังคม เป็นกลไกสำคัญในการบ่มเพาะและพัฒนาบุคลากรของสถาบันศึกษา ให้มีความพร้อมเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศ จึงได้นำแนวทางในการนำกลไกวิศวกรสังคม ในกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนวัตกรรม กับเรียนปรึกษาและรับข้อเสนอแนะจากท่านองคมนตรี เพื่อพัฒนากระบวนการการเดินงาน เป็นโครงการเพิ่มศักยภาพในการพัฒนาเชิงพื้นที่ ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม โดยมีความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 11 แห่ง คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ร่วมกันออกแบบกระบวนการเพิ่มสมรรถนะวิศวกรสังคม ในการนำความรู้มาร่วมดำเนินการกิจกรรมแก้ไขปัญหาโจทย์เชิงพื้นที่ โดยมุ่งเป้าที่การสร้างให้นักศึกษาเป็นบัณฑิตนักคิด นักสื่อสาร นักประสานงาน และนักสร้างนวัตกรรมเพื่อชุมชน โดยโครงการบ่มเพาะเพื่อเพิ่มศักยภาพการพัฒนาเชิงพื้นที่ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมนี้ วช.ได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 11 แห่ง ในการร่วมทำหน้าที่เป็นผู้ส่งเสริมและพัฒนาศึกษาให้เป็นวิศวกรสังคม และเป็นเครือข่ายในการจัดทำโครงการนำร่องจากเครือข่ายของผู้บริหารหลักสูตร โครงการพัฒนาเครือข่าย และศักยภาพผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือวินส์ที่มีความพร้อมและมุ่งมั่นในการดำเนินงาน เพื่อนำวิศวกรสังคมมาร่วมในกระบวนการบ่มเพาะสมรรถนะ และพัฒนากระบวนการและกิจกรรม โดยมีเป้าหมายให้นักศึกษามีความสามารถและทักษะในการดำรงชีวิตและการทำงานในอนาคต โดยผ่านการพัฒนาสมรรถนะทักษะที่สำคัญ 4 ประการคือ ทักษะในการคิดวิเคราะห์ ทักษะในการนำความรู้ ทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น และทักษะในการสร้างนวัตกรรม ขณะนี้ วช.ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 11 สถาบัน มีความพร้อมที่จะร่วมสร้างสุดยอดผู้นำวิศวกรสังคม เพื่อพัฒนาท้องถิ่น โดยการสนับสนุนนักศึกษา บุคลากรที่ผ่านกระบวนการวิศวะสังคม นำองค์ความรู้ นวัตกรรมต่างๆ ไปประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม